ผู้สูงอายุไม่ยอมใส่เครื่องช่วยฟัง ทำยังไงดีคะ
จริงๆผู้สูงอายุนะคะไม่ยอมใส่เครื่องช่วยฟังมีหลากหลายเหตุผลเลยค่ะซึ่งส่วนมากนะคะจะเป็นเหตุผลหลักๆเลยคือ1ใส่แล้วกลัวแก่2ใส่แล้วไม่เหมือนหูจริง3อาจจะเกิดความรำคาญค่ะจริงๆเครื่องช่วยฟังสมัยนี้นะคะมีหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องใส่แล้วจะกลัวแก่เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆก็ใส่เครื่องช่วยฟังกันได้นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเกิดจากการใส่หูฟังฟังเพลงเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเครื่องช่วยฟังที่ร้านเรานะคะก็จะมีประเภทในช่องหูเล็กๆแบบนี้ใส่เข้าไปเนี่ยนะคะจะอยู่ในรูหูเราเลยซึ่งมองไม่เห็นเลยว่าใส่เครื่องช่วยฟังยิ่งเป็นสีเนื้อแบบนี้ด้วยค่ะก็จะยิ่งมองไม่เห็นค่ะยิ่งถ้าเป็นสุภาพสตรีหรือเป็นผู้หญิงเป็นคุณยายอย่างนี้นะคะผมปิดเนี่ยมองไม่เห็นเลยค่ะแถมเสียงชัดเสียงละเอียดด้วยส่วนถ้าใครที่เป็นมากๆนะคะหรือว่าต้องตะโกนคุยเนี่ยก็จะมีแบบคล้องหูแบบคล้องหูเองอ่ะก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะคะก็จะตัวบางๆเล็กๆแบบนี้เราใส่แว่นเราก็สามารถใส่ร่วมกันได้ค่ะแล้วเราก็ใส่เข้าไปที่หลังหูตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล็กๆค่ะไม่หนักแล้วก็น้ำหนักเบานะคะเครื่องช่วยฟังสมัยนี้ส่วนหลายคนที่กังวลเรื่องเสียงอาจจะไม่เหมือนหูจริงก็ต้องบอกว่าเครื่องช่วยฟังเนี่ยเป็นอุปกรณ์ช่วยการได้ยินนะคะการใส่เข้าไปเนี่ยก็จะมีเครื่องหลากหลายราคาหลากหลายประเภทที่จะช่วยให้เสียงชัดเจนเสมือนจริงคล้ายธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะมีหลากหลายราคาตั้งแต่900 บาทนะคะไปจนถึง 30,000 บาทเลยเพราะฉะนั้นมีให้เลือกมากกว่า 20 รุ่นค่ะแล้วแต่ความชอบการได้ยินชัดแล้วก็ราคาของแต่ละท่านด้วยที่ทุกคนไหวที่ราคาเท่าไหร่ค่ะส่วนการใส่เครื่องช่วยฟังนะคะก็จะช่วยให้ได้ยินชัดเจนขึ้นสื่อสารได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆบ้านไหนมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เริ่มมีการเสื่อมทางการได้ยินหรือว่าดูทีวีดังขึ้นถามแล้วก็ถามอย่างตอบอย่างอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเข้ามาตรวจที่ร้านเครื่องช่วยฟัง HearingCareCenter ของเราก่อนนะคะค่าตรวจอยู่ที่500 บาทค่ะแล้วก็มีเครื่องช่วยฟังให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะยังไงลองเข้ามาที่ร้านก่อนได้นะคะ